ผมสีขาวสวยงามมากเลยนะครับ งานทุกชิ้นที่นี่นะครับ ประณีตแล้วก็งดงามมากเลยนะครับ นี่จะอยู่ใต้ฐานพระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับผม พระพิฆเนศทรงช้างก็มีนะครับ สวยงามมากเลยครับ มีวัตถุมงคลนะครับ ให้เช่าบูชามากมายนะครับ แบบแขวนหน้ารถแบบตั้ง ที่บ้านที่ทำงานก็มีนะครับผม พระท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์ใหญ่มากครับ ประมาณ 60 ฟุต ประมาณ 100 เซนติเมตรนะครับ องค์นี้ สนใจเช่าบูชาพระพุทธรูป รูปพระ รูปเทพ เพื่อนๆสามารถมาเช่าบูชาได้เลยนะครับ สีหน้าสวยงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม คอมเมนต์ อยากจะดูที่ไหน อยากจะไปถ่ายวัดไหน บอกมาได้เลยนะครับผม ถ้าว่างๆก็จะไปถ่ายตามให้ดูนะครับ